สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เก็บแครนเบอร์รี่ป่าขาย วันนี้ก็อยู่ป่านะคะ นี่นะคะ มากับพ่อใหญ่ อากาศหนาววันนี้ 12 องศาพี่น้อง เย็นมากเลย ลูกเขาจะเป็นพวงๆ อย่างนี้นะพี่น้องดู นี่ เหมือนเชอรี่เลย ต้นเขาเล็กๆ ผลไม้ต้านมะเร็ง ขม เปรี้ยว ขมก่อนแล้วก็เปรี้ยว ขมนำนะคะ เอาไปขาย ลูกค้าสั่ง ขายดีมากเลยพี่น้อง บางคนเขาก็กินไม่เป็นเนาะ โอ้ อันนี้มือสุกงอม ต้องเก็บดีๆ เพราะงอมตอนนี้เดี๋ยวจะแตก หญ้าคาขึ้นเนาะพี่น้อง ใช่ เขาเรียกหญ้าอะไรพี่น้องเนี่ย หญ้าคาหรือเปล่า จิ้มตา <laughs> ต้องระมัดระวังพี่น้อง เวลาเก็บนะ ต้องนั่งยองๆ ค่อยๆ เก็บไป อาทิตย์หน้าก็หมดออเดอร์ขายแล้วพี่น้อง ผลไม้นี้ไม่รู้จะไปหาเก็บตรงไหนยากมากเลย ตรงนู่น ตรงอะไร ทางใต้ ทางเหนือนู่นนะ ทางใต้เนาะ เรียกอะไร ลาปิน ทางใต้หรือเปล่า ทางเหนือ จะมีเยอะ แต่มีเยอะก็คนไม่ค่อยสั่งหรอกพี่น้อง คนกินไม่เป็น ไม่รู้จักผลไม้มีประโยชน์ คนฟินนะ แต่คนที่ว่ารักษาสุขภาพนะ เขาจะสั่งนะพี่น้อง เขาสั่งทุกปี เขารู้จักกิน อันนี้นางพยาบาลเขาสั่ง นางพยาบาลสั่งให้รักษาสุขภาพ คนธรรมดาเขาก็สั่ง เขารู้ว่า เออ ผลไม้มีประโยชน์ บางทีเราก็โฆษณาบ้างนะ บางคนเขาไม่รู้จริงๆ นะ คนฟินนะ บางคนเขาก็รู้ เจ็บเอว ดูแมลงมันกิน พวกตั๊กแตนมันกิน ลูกใหญ่ วันนี้เป็นพวงเลย อุ้ย หนาว ปากสั่นแล้วเนี่ย ลมด้วย หนาว ฤดูหนาวเข้าแล้วไง ตามรอบครุถัง เก็บให้หมด เดี๋ยวจะเข้าหนาวแล้ว เก็บไว้ขายไม่เสียเลย โอ้ย ทางนี้เยอะมากเลยพี่น้อง แดดออกแล้ว แดดออกหน่อยเถอะ โอ้ย หนาว เมื่อคืนนี้ฝนตก เห็ดออกเยอะมากเลย เห็ดดำ เห็ดซุปปิโล เห็ดกันแตร ไม่มีใครซื้อ ขายยากแล้วกันแตร ไอเห็ดมันปูพี่น้อง ขายยากละ ไม่ค่อยมีใครซื้อ ตู้เย็นก็เต็มไปหมดแล้ว เราเอาไปให้ที่ทำงานฟรีเนาะ ให้เจ้านายบ้างอะไรบ้าง เอาเป็นครุถังไปให้แกเลยนะ <laughs> ให้เจ้านาย ให้แกทั้งครุถังบอกว่าให้เยอะแท้ บอกโอ้ยฉันเก็บมันเยอะมากเลยขายไม่ออกเนาะมันเยอะจริงๆอะ เห็ดอะไรเห็ดมันปูอะออกเยอะมากเลยพี่น้อง ขายได้หลายถังอยู่ คน เก็บที่ลูกใหญ่ๆสวยๆเล็กๆก็เอาด้วยนะคะเนี่ยตอนนี้สวยๆเล็กๆก็เอา เก็บไปทำน้ำผลไม้กินเอง ใส่ตู้เย็นเอาไว้กินเอง อันไหนสวยๆก็ขาย คัดเลือกเอา พี่น้องก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ